ไม้สุดท้ายก่อนจากครับผมไม้สุดท้ายก่อนจากเป็นยังไงเป็นยังไงเรียบร้อยครับผม
วิดีโอต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และคำหยาบคาย ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับเสี่ยมังกรอีกแล้วคนเดิมเลย เป็นยังไงบ้าง เสาร์อาทิตย์ไปทำอะไรกันมาหรือไปเที่ยวไหนกันมาก็พยายาม save ตัวเองด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็อันตรายนะดูแลตัวเองใส่แมสใส่แอลเออล้างมือใส่แอลกอฮอล์ทำไม ดูแลกันตัวเองด้วยนะทุกคนอืม อันตรายมีข่าวว่าตอนนี้มีเอ่อโควิดระบาดเป็นสายพันธุ์ไทยแล้วนะ ไม่รู้จริงแท้แค่ไหนแต่สุดท้ายเราก็ต้องดูแลตัวเองนะ โอเคครับวันนี้เศรษฐกิจแย่ๆมาหาเงินสนับสนุนในการมีชีวิตต่อดีกว่ากับ เอส เอ Gaming วันนี้ เรามาคอนเทนต์ ในพิเศษเลยคือเราเล่นกันหลังห้องนะคือไพ่ใกล้หมดแล้วเรามาเล่นแม่ง ก่อนไปรับชมเพิ่มเติมเนี่ยกูฝากนิดนึงฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะ อ่าเราไปดูกันเลย มาครับผม โอ้มีโอกาสปิงปองนะมีโอกาสปิงปองเหมือนกันเดี๋ยว เอ่อ ต้นต้นคลิปเนี่ยจะค่อยๆเล่นก่อนนะเดี๋ยวไว้ค่อยใส่หนักอันนี้ขอดูเขาไพ่นิดนึง วันนี้เรามาด้วยทุน สี่พัน นะเรามาด้วยทุน สี่พัน บาทแต่ว่า เราจะไปได้ถึงตามที่เราบอกหน้าปกหรือเปล่านะ มีกลุ่มนำเล่นนำเล่นทุกวันนะหลักๆคือตอนนี้ก็จะมีอ่านำเล่นกับพวกเฮียอยู่ สองสาม คนนะเพราะว่า ดูแลลูกบ้านด้วยบางทีไม่ทันนะก็เลยให้คนอื่นเข้ามาช่วยด้วยนะโอเคแต่ไว้ใจได้พูดเลยไว้ใจได้อ่ะหกแต้มครับผม หกแต้มครับผมหกแต้มครับเป็นยังไงเปิดดิหงายไพ่ดิสัตว์เดี๋ยวหงายท้องหรอกหงายไพ่มา โอ้โห ถูนานเหลือเกินหกแต้มขอแต้มเดียวพอโอเคหกเสมอไม่เป็นไร อย่างที่บอกครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอคือตัดนะโอเค ตัดหรือเปล่าวะ ต้องรอดูแป๊บนึง เอ่อตึ๊ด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 ใช้สูตรคำนวณก่อนสูตรคำนวณมายังไม่ได้เอาระบบ เอ ไอ มาให้ ดูเลยนะระบบ เอ ไอ เนี่ย บางทีมันก็แม่นบางทีมันก็ไม่แม่นอ่ะแต่ถามว่าวัดผลอะไรได้ไหมไม่ค่อยได้นะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าระบบ เอ ไอ จริงๆแล้วมันเป็นไงเดี๋ยว ไปเอามาก่อนอืม เสมอตัดเสมอตัดเสมอตัดมา เสมอตัดนะครับผมเสมอตัด เปิดมา เปิดมา หนูหนูเร็วน้องหนูเร็ว อืมอ่าหกแต้มหน้าสวยจ้ะหน้าสวยนะจ๊ะขอสองพอ เย็ดเค เหลือสามเลยสัตว์เขายังสี่อยู่ สี่อยู่สี่อยู่มาขอเลขหน่อย โอ้โหเฮีย เสมอไม่ตัดว่ะไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร วันนี้เราสู้กันยาวๆเลย เสียน้อยเสียง่ายเสียยากเสียมากใช่ป่าวะ ไม่ใช่เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเออ โอ้ยจะพูดก็ผิดนะขอโทษด้วยเออ เราไปที่น้ำเงิน เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเอ่อเขาไพ่ตอนแรกของห้องเนี่ยแดงมันยาวไปแล้วที่เหลือ มันเป็นเขาไพ่แบบ แดงมาแค่สองไม้เพราะฉะนั้นโอกาสที่น้ำเงินจะมาเนี่ย ถึง แปดสิบสองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ มา เอส เอ เนี่ยจริงๆไม่ค่อยสันทัดนะเพราะว่าหนึ่งน้องเขาเปิดไพ่ค่อนข้างช้านะ ค่อนข้างช้าเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ลีลาดูกว่าไม่จะเปิดอีกใบเนี่ย ห้าแต้มได้อยู่ห้าแต้มได้อยู่ โอเคครับผมเขาโก้งสองใบ ห้าแต้มยังจั่วเพิ่มเป็นแปดไปจะได้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะโอเคขออะไรได้อย่างนั้นได้ปะเออแปดหลังหกหรือจะสู้แปดเรียบร้อยครับผมที่เข้ามาแปดร้อยบาท แปดร้อยบาทที่เข้ามาโอเคแปนต่อนะ หลักสูตรเขาไพ่ที่เห็นนะตอนนี้นะทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือสองตัวตัดนั่นเองเพราะฉะนั้น แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ คือแดงครับผม แดงอย่างแน่นอนนะพวกมึงไม่ต้องสงสัยไม่ต้องพิจารณาอะไร เจ็บคอไปหมดแล้วไอ้เหี้ยตะโกนเนี่ย รอสักครู่รอสักครู่ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะหรือว่าอะไรคือลิ้นเป็นร้อนในแหละไอ้สัตว์ <laughs> เออเจ็บปากแต่ว่าด้วยลูกบ้านและทุกคนที่น่ารัก ขอบคุณจริงๆที่ยังติดตามกันอยู่นะขอบคุณจริงๆที่ยังเข้ามาอยู่ถึง มีช่วงหนึ่งจะหายไปนะด้วยอะไรก็แล้วแต่สัพเพเหระนะขี้เกียจเล่าให้ฟังแต่ว่าขอบคุณจริงๆที่ยังกดเข้ามาดูกันนะมีอะไรกดคอมเมนต์คุยกันใต้คลิป ใครที่ไม่มีที่เล่นก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะไม่ได้มาโฆษณาไม่มีสปอนเซอร์ใดๆแค่มาชวนเล่นโอ้โหเหี้ยเขาแปดว่ะ ไอสัตว์เขาไพ่เปลี่ยนนะฮะเขาไพ่เปลี่ยนนะ อืม ไม้นี้ไม้ต่อไปเนี่ย ห้าสิบห้าสิบนะใช้คำว่าห้าสิบห้าสิบดีกว่า อืมไม่น่าแทงกูว่าไม้นี้ก็ไม่น่าแทง แต่ ใจมาแล้ว ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย มันไม่น่านะ แต่โอกาสที่มันจะตัดไปแดงเนี่ยมัน มันห้าสิบห้าสิบอ่ะอันนี้ ไม่แนะนำนะแต่ดูไว้ ดูไว้เลยเป็นอุทาหรณ์ดูไว้เลยว่า ไม่แนะนำเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง มาม่าต้องเข้าแล้วไอ้สัตว์ เออหนึ่งแต้มไปดิควายโอ้โหเหี้ยกูบอดไอ้สัตว์ เรียบร้อยสัตว์เจ็ดหลังเรียบร้อยนะครับผมถึงบอกว่า ไม่ไม่น่าเล่นแต่ว่ามันก็มีโอกาสอยู่นะอ่าเล่นตามเอ่อบางทีก็ต้องดูประสบการณ์ด้วยไม้ไหนแทงสวนได้ก็สวนไม้ไหนตามเขาไปก็ต้องตามเขาไป อย่าทะลึ่งบ้องนะครับผมอ่า ประสบการณ์เนี่ยหามัน สอนกันไม่ได้ ใช้คำว่าดูแล้วก็ลองไปปรับปรุงลองเอาไปเล่นเองใครที่เล่นเว็บไหนอยู่แล้วแตกดี ก็ดีใจด้วยครับผม มีปัญหาการเงินก็อันนั้นก็ซวยไปครับผม เว็บที่ ดังๆก็จะ ตัว ยู อะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ ยู นั่นแหละเออเขาก็ โกงเยอะนะก็ดูดีๆแล้วกันไม่ได้บอกเออจะไปเล่นเว็บอื่นก็เรื่องของมึงเลยอะไรอย่างนี้ ดูให้มันดีแล้วกันเป็นห่วงเพราะโดนโกงกันเยอะช่วงนี้ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะผมพูดเลยว่าเงินสามร้อยก็ต่อชีวิตใครได้หนึ่งวันเลยทีเดียวเชียว นะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ไปแบบว่าเออฝากเขาเรียกว่าอะไรวะรับปั้นเออพวกรับปั้นก็อย่าไปเชื่อใจเขาอยู่ดีมึงโอนตังให้เขามึงสปอร์ตอะ ใจถึงพึ่งได้เหรอมึงอะมึงมีตังขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคครับผมเรื่องนั้นไว้ก่อนไอสัตว์เรื่องนั้นไว้ก่อนเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเลยแม่งปอกเก้าไอสัตว์ โอ้โหถูนานมากไม่รู้เลยเฮีย ขอโทษครับผมอาจจะพูดหยาบไปสักนิดนึงแต่ขอโทษด้วยนิดนึง เศรษฐกิจก็แย่ไพ่มึงยังแย่เหรอฮะไพ่มึงยังแย่เหรอ เขาไพ่เปลี่ยนบ่อยมากครับผมเอ่อ เท่าที่เล่นมานะส่วนมากเลยส่วนมากในหนึ่งห้องจะมีไม่เกินสามเขาไพ่นะ ส่วนมากจะเป็นปิงปองอ่ะปิงปองมีเขาไพ่ลูกคู่อ่ะมีมังกรแล้วแต่ห้องนะมังกรแล้วแต่ห้องสองตรงตัดมีครับผมคอนโดมิเนียมก็อาจจะมีครับผมแต่หลักๆนะ หลักๆถ้าจับทางได้ในหนึ่งห้องจะมีสามเขาไพ่ถ้าจับทางได้ บวกแน่นอนผมพูดเลยโอกาสบวกมากกว่าลบแน่นอน นี่มองว่ามันไม่น่าปิงปองมันน่าจะเป็นสองตัวตัด อาจจะหลงมาสักตัวหนึ่ง โอเคครับผมตอนนี้กงคู่นะจ๊ะกงคู่ปอกเก้าเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยจะเอาอะไรมาสู้กับปอกเก้านะจ๊ะ โอเคหลายๆคนอาจจะแทงเขาไพ่ลูกคู่นะแต่ไม่ใช่เห็นบ่ ประสบการณ์จะสอนให้เราเลือกทางที่ดีที่สุด อ่าเราแทงสวนได้ นี่น้ำเงินน้ำเงินเคยมาสามอยู่ไม้เดียวเคยมาสี่อยู่ไม้เดียว มีโอกาสประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ น้ำเงินจะออกนะ ทุกคนว่าไง ทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมฝากเอ่อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการมาเล่นให้ดู เอาสนุกสนุกไม่ต้องดูเพื่อเป็นการพนันก็ได้ดูเอาเพลินๆมาคุยกันดีกว่า เดี๋ยวครั้งหน้าเริ่มจะมีเดี๋ยวจะมีกิจกรรมไลฟ์สดด้วยแจกเครดิตฟรีแล้วก็อะไรอีกต่างๆกิจกรรมเพียบเลยเออเอาตังค์มาแจกกันอ้าวไอ้เหี้ย สัตว์พูดเยอะไม่ดูให้เลยเหี้ยน้ำเงินหลงพัดหลงเพนะน้ำเงินหลงนะน้ำเงินหลงมาไม้หนึ่งนะ พวกมึงคิดว่าไงคิดว่าน้ำเงินจะมาอีกไม้ไหมคิดว่าน้ำเงินจะมาอีกไม้หนึ่งหรือเปล่านะ ไอ้เหี้ย เอส เอ แม่งช้าว่ะจะเปลี่ยนห้องดีป่าววะหรือยังไงวะหรือสู้ต่อ อ่ะสู้ต่อให้ถึงที่สุดนะ ลองดูอันนี้ขอลองนะขอลองว่า โอกาสที่น้ำเงินจะหลุดมาอีกหนึ่งไม้มันมีไหมมีผมพูดเลยว่ามี เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะโอเค รอสักนิดนึงนะโหเหี้ยแม่งเปิดไพ่ช้ามากพูดเลย โอเคเจ็ดแต้มสวยจ้ะ เจ็ดแต้มสวยจ้ะเจ็ดบวกสามเป็นสิบเยี่ยมเลยป๊อกสิบไอสัตว์ เอ้ย ถูนานจังว่า มึงเก่งจริงมึงป๊อกเก้ามาดิ ป๊อกเก้ามา เปิดมา โอ้เฮียพอแล้วมั้งไพ่ถลอกหมดแล้วไอ้เฮีย ไม่ได้ค้างนะทุกคนไม่ได้ค้างนะแม่งช้าจริง โอเคสองแต้มแดกเคยเจอหรือเปล่าครับผมสองแต้มแดก เรียบร้อยครับผมตามสูตรนะจ๊ะพูดเลย โอเคครับผม น้ำเงินมาสี่ไม้แล้วน้ำเงินมาสี่ไม้แล้วโอกาสที่จะเป็นมังกรเนี่ย ลุ่มลุ่มดอนดอนดีกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนดีกว่าโอ้โหเจ็บคอว่ะเฮีย <coughs> น้ำเงินน้ำเงินมังกรน้ำเงินจะโผล่ห่างหรือเปล่านะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเรียกองคุลิมาลงมาเลยมา ในเมื่อเราขอวัดผลกับความว่ามังกรอาจจะมาด้วยคำว่าชื่อเสี่ยมังกรมังกรจะโผล่หรือเปล่า มังกรหรืองูเขียวกันวันนี้มา รอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่ง เอส เอ เนี่ยแม่งเปิดไพ่ช้ามากผมพูดเลยเปิดช้าสัสสัสแต่ไพ่เขาดีไอ้เหี้ยป๊อกแปดเอาดิเก่งจริงมึงได้แต้มดิ เออเรียบร้อยครับผมมังกรเริ่มมาแล้วมังกรเริ่มมาแล้วมังกรน้ำเงิน เหนื่อยนะเนี่ย ทำให้ดูขนาดนี้ยังอีกเหรอยังอีกเหรอไอสัตว์ยังไม่มา subscribe กูอีกเหรอ เออ โอเคครับผมโอเค รอสักครู่ รอสักครู่นะจ้าน้อง เอส เอ เนี่ยมันค่อนข้างยากยากในที่นี้คือมันลีลามากไม่รู้รอซิแต่อะไรนะ เออ อย่างที่บอกว่ามังกรน้ำเงินต้องมาแล้วครับผมชื่อมังกรมังกรต้องพยองเดชแล้ว เปิดมา มาเฮียลีลาชิบหายกว่าจะเปิดแต่ละไม้ โอเคครับผมเขาหกแต้มไม่เป็นไรเรากงครับ โอเคเขาหกกับเจ็ดเป็นห้านะเราเจ็ดแต้มเรียบร้อยเอ้ยเจ็ดแต้มป่าวะโอ้ยพูดผิดครับผมหกแต้ม อ้าวไอสัตว์กูไปลุ้นแดงทำไมเนี่ยกูลงน้ำเงินโอ้ตายตายไอ้เหี้ยลุ้นผิด เรียบร้อยครับผมมังกรหางขาดไปแล้วครับผมกลายเป็นจิ้งจกครับ อืมตุงหนังเลยตอนนี้ตุงหนังแล้ว เริ่มหัวร้อนนะเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อน ไม่ไม่ใช่เริ่มแล้วอันนี้หัวร้อนแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นเราไปน้ำเงินเก่งจริงมึงออกแดงไอ้สัตว์ เก่งจริงออกแดงมา น้ำเงินครับผมน้ำเงินพันแล้วครับผมน้ำเงินพันแล้วนะน้ำเงินพันแล้ว หนึ่งโอ้ยลิ้นพันหนึ่งพันหกร้อยบาทที่เราลง player กันมาเก่งจริงมึงออกแดงมาไอสัตว์มา เปิดไพ่ดิเหี้ยหงายไพ่ดิแล้วหงายท้องหรอกโอเคครับผมกงไม้แรกบอดไปแล้วไม่เป็นไรไม้ที่สองปเก้าเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเลย หนึ่งพันหกร้อย ที่เข้ามาเป็น สามพัน เดี๋ยวนะหนึ่งหนึ่งสิบหกหนึ่งสามพันสองเออโอ้ยเหี้ย ฮ่าสันขอนฮ่า ไม้สุดท้ายไหมไม้สุดท้ายหรือเปล่ายังนะจ๊ะ เขาไพ่แม่งเละเทะมากไอสัตว์ พูดเลยเขาไพ่ดูยากมากแต่ในเมื่อเราเดินทางมาถึงนี้แล้ว เราจะไป ฝั่งฝันฝั่งฝันไฝฝันฝงฝิงช่างแม่งดีกว่า ลงไปที่ player ถึง สองพัน บาทนะจ๊ะ สองพัน บาท สองพัน บาทพอไหมพอแหละเก็บตังไว้กินมาม่าดีกว่าอ่าช่วงนี้รับบริจาคมาม่านะจ๊ะ เศรษฐกิจแบบนี้ต้องช่วยช่วยกันนะเปิดมา โอเคไม้แรกหกไม้มันหนึ่ง โอเคเจ็ดแต้มยิ้มพูดเลยเจ็ดแต้มยิ้มจะเอาอะไรมาสู้กู เรียบร้อยเอา <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย สองพันบาทที่เข้ามาแล้วโอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งเลยครับผมขอโทษด้วยจริงๆใส่อารมณ์ให้หน่อย ยังยัง เรียบร้อยนะสองพัน ไม้นี้จะใส่หนักดีไหมจะใส่หนักดีไหมจะใส่หนักดีเปล่า ลงเสมอ สองพัน ได้ไหมไม่ได้นะครับผมเสมอเขาอั้นอยู่นะ อืม banker เพราะว่าโอกาสที่น้ำเงินจะยาวเนี่ยมันน้อยนะแต่นี้ก็ สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แต่ใจมาแล้วว่าเราต้องลง banker ขอหน่อยนะนะ สองพัน นะลูกนะเปิดมาลูก มา หมายแรกก็โกงแล้วโอเคเขาห้าแต้มจะเอาอะไรมาสู้เราเพราะเราหกแต้มเรียบร้อยครับผมมันจั่วอีกหนึ่งใบก็เท่านั้น แม่งเอ้ยได้ครึ่งเดียว โอ้ยเออลงแบบไม่มีคอมมิชชั่นนี่หว่าโอ้โหเสียดายมากทุกคนเสียดายจริงๆกำขี้ในความต้นนะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรได้พันหนึ่งไม้หน้าต้องใส่หนักแล้วต้องจัดหนักแบบจัดเต็ม จัดหนักแบบจัดเต็มใส่เท่าไหร่ครับเสี่ยสี่สิบบาทพออิ่ม เนี่ยข้าวจานหนึ่ง เอาครับผมไพ่หมดแสดงว่าไม้นี้ผมขอเป็นไม้สุดท้ายแล้วกัน ไม้สุดท้ายนะจ๊ะไพ่หมดแล้วไม้สุดท้ายขอใส่แบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวหน่อย ใส่ไปเลยครับผม สี่พันห้าร้อย นะใส่ไปเลย สี่พันห้าร้อย ไม้สุดท้ายเป็นยังไงไม้สุดท้ายเป็นยังไงมาลุ้นด้วยกัน ดีหรือไม่ดีมา <coughs> สามแต้มเยี่ยมเลยสามแต้มไอสัตว์เจ็ดบอร์ดเอาแล้วไง <coughs> เอาแล้วไงเจ็ดแต้มครับผมไม้สุดท้าย โอ้โหเยี่ยก้าวหลังเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเลยจะเอาอะไรมาสู้กูครับผม ไม้สุดท้ายเรียบร้อย เก้าพัน ที่บวกเข้ามาครับผมเรียบร้อยเลยสรุปนะครับผม total win เท่ากับวันนี้ผมว่าบวกมาโอ้หนึ่งหมื่นเรียบร้อยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากสำหรับวันนี้ใครที่ติดตามตลอดก็ขอบคุณจริงๆมีช่อง วี สอง แล้วไปกดติดตามด้วยช่อง วี สอง จะเอ่อจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสล็อตเออจะเล่นสล็อตนะไม่อยากเอาเอามารวมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนรักนะจ๊ะบ๊ายบาย